สวัสดีครับผม PrePlay นะครับ วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบการวัดค่าหัวใจนะครับ ระหว่าง Mi Band หก กับ Apple Watch Series หก นะครับ ว่าราคาถูกกับราคาแพง จะวัดอัตราเต้นหัวใจและออกซิเจนในเลือดแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดดังนั้น ผมจะมาวัดให้ดูเลยครับว่าเป็นกันบ้าง ที่ผมใส่แบบนี้นะครับ คือประมาณถ้าผมใส่แต่ละรอบนะครับ อัตราเต้นมันจะไม่เท่ากันครับดังนั้นผมจะใส่แบบนี้เลย ก็คือใส่ให้มันห่างจากตรงข้อมือเราพอประมาณนะครับ การใส่ อันนี้ผมจะใส่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขอเข้าแอปพลิเคชันในการวัดอัตราเต้นหัวใจก่อนนะครับ ว่าค่ามันจะเป็นประมาณเท่าไหร่ครับ ผมจะขอไปตรงค่านี่เลยครับ เดี๋ยวผม อันนี้ของ Apple Watch Series หก นะครับ คุณสมบัติเดี๋ยวผมจะขอวัดเลยนะครับ อีกครั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะขอวัดใหม่นะครับ คุณนะครับ ค่าก็คาดเคลื่อน ตัวนี้มันจะ มันก็เฉลี่ยแล้วครับ มันก็ไม่ต่างกันมากครับ ก็คือสามารถเห็นไหมครับ ค่ามันแบบไม่ค่อยต่างกันเลยครับ ในการวัดเห็นไหมครับ นี่เลย โหก็คือว่าค่าไม่ต่างกันเลยนะครับ ในการวัดระหว่างซีซีรีส์หก Apple Watch กับ Mi Band หก Mi หก คือราคา หนึ่งพัน นี้ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทนะครับ เห็นไหมครับว่าการวัดอัตราเต้นหัวใจหรือค่า บี พี เอ็ม เท่ากันครับ ก็คืออันนี้ขอชมเลยครับว่าวัดอัตราเต้นหัวใจมันก็ไม่แตกต่างกันมากมายเลยครับในการวัด Apple Watch เห็นไหมครับ นี่เลยครับ ไม่ต่างกันนะครับ ก็คือต่างกันก็คือนิดหน่อยครับในการวัดนะครับ นี่ครับ เห็นไหมว่าบางทีมันก็ขึ้นขึ้นลงลงของผมดังนั้น ผมจึงใส่เห็นไหมครับ เห็นครับ เริ่มลงแล้วนี่ พอพอไม่ว่าลงปั๊บ อันนี้ก็ลงตามเห็นไหมครับ ใกล้เคียงกันครับ ถือว่าไม่ห่างกันมากเลยครับ เห็นไหมครับ เก้าสิบหก เหมือนกันเลยครับ เห็นไหมครับ ไม่ค่อยแตกต่างกันครับในการวัดก็พอพอกันนะครับ ต่อไปผมจะขอวัดค่าออกซิเจนในเลือดนะครับ เดี๋ยวขอมือนิ่งๆนะครับ เพราะว่ามันต้อง ครู่นะครับ Apple Watch ได้ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อย คือปกตินะครับ ถ้า เก้าสิบ ลงมาคือวิกฤตแล้วครับผม เห็นไหมครับว่า เห็นไหมครับ มันไม่ ไม่แตกต่างกันเลยครับ เห็นไหม เก้าสิบหก เก้าสิบหก เห็นไหมครับ ว่าราคาแค่นี้นะครับ หนึ่งพัน กับหมื่นกว่าบาท ถือว่าวัดค่าออกซิเจนในเลือดกับค่า กับตัววัดค่าอัตราเต้นหัวใจคือไม่แตกต่างกันเท่าไหร่เลยครับในการวัดนี่เลย ถือว่าทำงานได้มีประสิทธิภาพดีครับ ผมว่าโอเคครับ ในการมาพกพาหรือว่าเอามาการใช้งาน ผมว่าทั้งคู่ถือว่าทำสองหลักการนี้ในการใช้งานถือว่าดีมากเลยครับ นี่แหละครับผม สำหรับผมก็มาเปรียบเทียบให้ดูเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ